มาดูบรรยากาศ AO Service นะครับ วันนี้มีรถมาทิ้งไว้ให้ผมอีก สอง คันนะมีวีโก้ที่จะต้องยกลงแล้วก็ D-Max นะครับ รวมถึงเคสนี้ยกเครื่องลงซ่อมรั่วเก็บรายละเอียดรอบตัวเครื่องนะครับ Innova ดู รั่วเยอะมากแต่เข้ามาที่ AO Service แล้วนะครับผมอุ่นใจได้เลย ผมจัดการให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน วีโก้คันนี้ มาดูวีโก้คันนี้นะครับผม ช่วงล่างดูแลกากบาทช่วงล่างใช่ไหมช่างโอ๊ตอ่าช่างโอ๊ตจะเป็นคนดูแลงานนะครับ แล้วก็อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องอ่าช่างนัดจะเป็นคนดูแลงานนะครับ รวมถึง Mitsubishi Cedia ยกเครื่องลงเก็บรายละเอียดรอบตัวเครื่องนะครับผมจบแน่นอนรวมถึงท่อน้ำทุกอย่างเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้อันนี้เรากำลังจะไล่คุณลูกค้านะครับผมแคมรี่แล้วมาดูเคสนี้ อ่าผมจะให้ดูอย่างนี้ อันนี้ก็คือเกียร์คุณลูกค้า overhaul นะนี่คือเกียร์เก่าคุณลูกค้านะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู ดูดิมันรั่วเยอะมากนะครับผมรายละเอียดของเกียร์เนี่ยคือเละเทะมากแล้วดูเกียร์ที่ผม overhaul ให้คุณลูกค้าไว้แล้วนะครับก็คือแบบนี้เลยในการทำงานของเราจะละเอียดแบบนี้เลยเป็นอย่างนี้ทุกคันและทุกเคสปัญหาคุณลูกค้าเนี่ยเราจะเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดแบบเนี้ย แพรผมจะทำสีทำความสะอาดเนียนแน่นอนครับเอากลับไปใช้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเราจะดูให้ทุกจุดนะพวกบูชปีกนกเนี่ยถ้ามันขาดเราจะแจ้งเพราะว่าถ้ามันขาดเนี่ยการขับขี่มันจะไม่ค่อยดีมันจะปีกนกมันจะให้ตัวได้นะ เคสนี้ ก็คือเดี๋ยวดูค่าการตั้งศูนย์นะครับผมแล้วก็นี่ อันนี้เปลี่ยนยางแท่นเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ยกชุดเลยนะครับผมมาดูต่อกล้องตามมา กล้องตามมา รักษาระยะห่างผมประมาณแค่นั้น จะได้กว้างๆหน่อยอ่ะ อันนี้ยกเกียร์ขึ้นแล้วนะครับผม แซด ดี สามสิบ ก็คือ Frontier เดี๋ยวย้อนแสงเดี๋ยวย้อนแสงกล้อง เดี๋ยวย้อนแสงนะครับผม อันนี้ในส่วนของที่เราล้างอะไหล่นะเราทีมงานล้างมาพามาดูหลังบ้านหน่อยอ่ะ เนี่ยทีมงานล้างอะไหล่เราจะล้างกันแบบนี้เลย ล้างกันแบบสุดๆยิงทรายก็ยิงกันทั้งวันประมาณนี้แล้วก็ วันนี้ส่งเสื้อสูบกี่ตัวครับ เสื้อสูบฝาสูบส่งอีกสี่ตัวสี่ชุดนะอันนี้เสร็จอีกหนึ่งตัวเครื่องเนี่ยผมประกอบทุกวันและส่งลูกค้าทุกวันและเสร็จทุกวันเตรียมตัวยกขึ้นทุกวันนะครับผม จบทุกคันแน่นอนเนี่ยดูบรรยากาศดูบรรยากาศทางโน้นไปดู แซด ดี กล้องนำผมไปเลย <laughs> นี่อันนี้คือ แซด ดี สามสิบ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากำลังจะถ่ายน้ำเนียนกิฟอันนี้ แซด ดี สามสิบ นะ อันนู้นก็ แซด ดี สามสิบ จบทุกคัน เคสนี้นะครับคุณพี่เอารถมาทิ้งไว้ให้ผมนะห้องเครื่องเก็บทำความสะอาดแล้วเราใช้น้ำแรงแล้วเดี๋ยวเราจะพ่นสีรายละเอียดให้คุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับใครที่จะเอากล้องแผ่นไปข้างหลังนิดนึงอันนี้ก็คือ เต็มลานผมบอกเลยแผ่นช้าๆนะครับเดี๋ยวตาลายเต็มลานมา ใครที่จะนำรถเข้ามาฝากไว้ที่ผมนะอยากจะ overhaul เครื่องนะครับผมเข้ามาที่ AO Service ผมได้เลย AO Service ผมนี่ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซื่อสัตย์จริงใจแจ้งตรงจุดครับขอบคุณครับ